สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Holysai ทุกคนครับวันนี้ครับเราจะพบกับอุปกรณ์ที่จะช่วยให้การควบคุมเสียง ไม่ว่าจะดูหนังฟังเพลงก็ควบคุมเสียงได้ง่ายมากยิ่งขึ้นกับ Fosi Audio VOL20 ปุ่ม knob ควบคุมเสียงไร้สายผ่านบลูทูธและรายละเอียดจะเป็นยังไงเรามาติดตามชมไปพร้อมกันนะครับแต่ก่อนอื่นฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กันให้ด้วยส่วนใครที่ยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามกันให้ด้วยนะครับเพื่อเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดการอัปเดตสินค้าใหม่ๆจากทางเรา Holysai ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วเราตามไปดูพร้อมกันเลยโอเคไปลุยกัน Fosi Audio VOL20 ปุ่ม knob ไร้สายที่มาพร้อมกับการเชื่อมต่อผ่านบลูทูธ โดยตัวเครื่องจะรองรับเทคโนโลยีบลูทูธ 4.2 ตัวเครื่องทำจากวัสดุ zinc alloy เกรดคุณภาพที่มาพร้อมไฟ RGB ที่ออกแบบมาได้อย่างลงตัว โดยจะมาพร้อมกับแบตเตอรี่ภายในขนาด 750 มิลลิแอมป์ซึ่งทาง Fosi Audio ครับเขาได้แจ้งว่าสามารถรองรับการใช้งานได้ยาวนานถึง 15 ชั่วโมง ในโหมดเปิดไฟ และรองรับการใช้งานได้สูงสุดถึง 500 ชั่วโมง ในโหมดปิดไฟ RGB ซึ่งตัวเครื่องครับเขาจะรองรับการชาร์จผ่านช่อง USB-C แต่ขอแนะนำนะครับว่าตัวเครื่องไม่รองรับ Fast Charge และแนะนำให้ใช้การชาร์จผ่านสายสัญญาณที่ทาง Fosi ได้ให้ไว้ภายในกล่องนะครับ โดยทาง Fosi ครับเขาได้ออกแบบ VOL20 ให้รองรับกับการใช้งานทุกระบบ OS ไม่ว่าจะเป็น Windows Mac OS Huawei OS ระบบ iOS ของ Apple และระบบปฏิบัติการ Android เรียกได้ว่าครอบคลุมการใช้งานทุกระบบปฏิบัติการมาตรฐานโดยในส่วนของการออกแบบ Fosi Audio VOL20 ตัวเครื่องมาพร้อมปุ่ม knob ขนาดใหญ่ด้านบน สามารถหมุนเพื่อเพิ่มลดเสียงได้แบบสบายๆ โดยจะมาพร้อมปุ่มควบคุมที่จะทำหน้าที่ในการเล่นเพลงและหยุดเพลง รวมไปถึงการควบคุมการเล่นเพลง ครบจบในปุ่มเดียว และเมื่อกดปุ่มเบิ้ล2ครั้งจะเป็นการเล่นเพลงถัดไป และถ้าหากเราเบิ้ลกด 3 ครั้ง จะเป็นการย้อนกลับไปเพลงที่เราเล่นก่อนหน้านี้ โดยอีกด้านหนึ่งของตัวเครื่องจะเป็นในส่วนของปุ่มควบคุมไฟ RGB ซึ่งเราสามารถกดไล่สีตามที่เราชอบได้เลยรวมไปถึงปุ่มสำหรับซิงค์บลูทูธ ไฟแสดงสถานะตัวเครื่อง และช่อง USB-C สำหรับชาร์จไฟ โดยด้านล่างของตัวเครื่องจะเป็นปุ่มเปิดปิดตัวเครื่อง มาพร้อมกับยางรองกันลื่น โอเคครับเพื่อนๆ เรามาดูในส่วนของน้ำหนักของ Fosi Audio VOL20 โดยเมื่อนำตัวเครื่องมาชั่งน้ำหนักครับ น้ำหนักจะอยู่ที่ 167 กรัม ถือว่าเป็นอุปกรณ์ที่มีน้ำหนักกำลังดี ถึงแม้จะเป็นวัสดุโลหะ แต่น้ำหนักกำลังพอดี สามารถพกพาออกไปใช้งานข้างนอกได้แบบสบายๆ โอเคครับเพื่อนๆ ได้เรามาแกะกล่อง Fosi Audio VOL20 กันแล้วนะครับ แล้วมาดูกันว่าภายในกล่องมีอะไรกันบ้าง และเมื่อเราเปิดกล่องออกมาครับ เราก็จะเจอกับใบแจ้งเตือนว่าห้ามนำสายชาร์จไปใช้งานร่วมกับปลั๊กที่เป็นแบบ fast charge เพราะอาจจะทำให้เกิดความเสียหายกับอุปกรณ์ได้ ซึ่งแนะนำว่าให้ใช้กับหัวปลั๊กแบบ 5 โวลต์กับสายสัญญาณที่ทาง Fosi ได้ให้มา จะใช้งานได้ดีที่สุดจากนั้นเราก็จะเจอกับคู่มือการใช้งาน และแล้วเราก็มาเจอกับตัวเครื่อง Fosi Audio VOL20 ซึ่งเมื่อผมได้ลองจับตัวเครื่องครับความรู้สึกอย่างหนึ่งเลยคือ ตัวเครื่องเป็นอุปกรณ์ที่มีขนาดเล็กประมาณฝ่ามือ วัสดุเป็นโลหะที่มีความแข็งแรงและทนทาน ตัวเครื่องออกแบบมาได้อย่างล้ำสมัย เรียกได้ว่าเป็นอุปกรณ์ที่น่าสนใจอีกตัวหนึ่งเลยทีเดียว โดยในส่วนของอุปกรณ์อื่นๆ ที่ทาง Fosi ได้ให้มานะครับ ก็จะมีสาย USB Type C to Type A ที่สามารถแปลงหัวเป็น USB-C ได้ 1 เส้น และนี่คืออุปกรณ์ทั้งหมดของ Fosi Audio VOL20 แต่ต้องขอบอกเพื่อนๆไว้ก่อนนะครับว่า อุปกรณ์ดังกล่าวอาจมีการเปลี่ยนแปลงขึ้นอยู่กับล็อตการผลิตณเวลานั้น โดยรวมผมคงต้องบอกว่า Fosi Audio VOL20 เป็นสุดยอดอุปกรณ์เสริมที่ช่วยเพิ่มความสะดวกเมื่อเพื่อนๆใช้ฟังเพลง เล่นเกมหรือดูหนังก็สามารถควบคุมผ่านปุ่ม knob ได้ในปุ่มเดียว ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มลดเสียง หรือควบคุมการเล่นเพลง ก็ตอบสนองการใช้งานได้อย่างลงตัว บวกกับการออกแบบที่ใช้วัสดุคุณภาพ ในราคาเพียงหลักพันต้นๆ หากเพื่อนๆสนใจครับแวะมาสอบถามรายละเอียดจากทีมงาน Holysai ได้เลยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆชาว Holysai กับเทปรีวิว Fosi Audio VOL20 เพื่อนๆมีความคิดเห็นกันยังไงบ้างครับ หรือใครที่ได้ลองซื้อไปใช้แล้ว มีความรู้สึกยังไงบ้างแวะมาพูดคุยคอมเมนต์กันได้ใต้เทปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับ พบกันใหม่เทปหน้า สวัสดีครับ